ทัวร์ลงสนั่นเลยค่ะสำหรับครูสลาคุณวุฒิหลังตัดสินให้ไรอัลแพ้พี่จ่อยรวมมิตรค่ะ งานนี้แฟนคลับไรอัลไม่ทนค่ะ บอกว่าจะเลิกดูรายการหลังครูสลาตัดสินโดยใช้อคติค่ะ กลายเป็นกระแสดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อครูสลาตัดสินให้ไรอัลแพ้พี่จ่อย หลังจบรายการเพชรตัดเพชรนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ยหลังจบรายการกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อไรอัลการบัณฑิตแพ้พี่จ่อยรวมมิตรค่ะโดยทางเพจ Facebook คนลูกทุ่งค่ะได้เผยว่างานนี้เป็นการเจอกันของจ่อยรวมมิตรแชมป์ไมค์ทองคำหนึ่งกับไรอัลแชมป์ไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเลือกเพลงลูกทุ่งหวานมาประชันกันแบบไม่ยอมอ่อนข้อเลยค่ะ เกมเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะสนุกเอาแชมป์กับแชมป์มาเจอกันแต่พอจบรายการดันเกิดดราม่าขึ้นซะงั้นเพราะครูสลาคุณวุฒิโดนวิจารณ์จากเหล่าแฟนคลับของไรอัลว่าครูสลาเนี่ยตัดสินแบบไม่ยุติธรรมให้ไรอัลแพ้ค่ะทั้งนี้ค่ะในโลกออนไลน์ของเรา เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของไรอัลเนี่ยต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย และความคิดเห็นเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดค่ะ จนเกิดรถทัวร์เนี่ยไปลงที่ครูสลา ตั้งข้อสงสัยถามถึงมาตรฐานเกณฑ์การให้คะแนนของครูสลาในเชิงลำเอียงค่ะ ถามว่าครูสลาเนี่ยตัดสินค้านสายตาผู้ชมไรอัลร้องดีมากแต่ทำไมถึงให้แพ้ค่ะ ซึ่งบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าตัดสินอะไรดูเหมือนจะมีอคติมากเกินไป แล้วต้องบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยดุเดือดมากๆ และยังมีอีกมากมายหลากหลายคอมเมนต์มากๆค่ะ จนล่าสุดค่ะทางไรอัลเองเนี่ยเขาได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook การบัณฑิตจำปาสินค่ะ ได้ตอบคอมเมนต์แฟนคลับเหล่า เอฟ ซี ไปด้วยข้อความว่าใจเย็นๆกันนะครับ มันคือการแข่งขันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติมาก ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดในหลายๆเรื่องพี่จ่อยเขาก็มีประสบการณ์มากกว่า พี่จ่อยเขาระดับครูบาอาจารย์ของผมเลย ซึ่งเป็นเกียรติมากที่ผมได้ร้องคู่กับพี่จ่อย อยากให้ทุกคนมองว่ามันคือการโชว์มากกว่าการแข่งขัน ครูสลาท่านเป็นระดับศิลปินแห่งชาติและเป็นบุคคลที่ผมเคารพ ผมไม่อยากให้หลายๆคนไปโจมตีครูสลาแบบนั้นนะครับ การแข่งขันจบไปแล้วความรู้สึกของคนเราควรจบไปกับการแข่งขันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นการชี้แจงผ่านทาง Facebook ของไรอัลเขาเองค่ะ ต่อมาค่ะทางด้านของครูสลาคุณวุฒิค่ะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันว่าไหนบอกว่ารถทัวร์ลง มีคนบอกให้ขยายลานจอด กระซิบว่ามีรถทัวร์ลง พอเข้ามาดูถึงรู้ว่าควรทำสนามบิน เยอะมากเลย ขอบคุณทุกความคิดเห็นในคลิปที่เกี่ยวข้องน้อมรับทุกความเห็นครับ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่ามีเหล่าคนบันเทิงและชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาให้กำลังใจครูสลาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ก็หวังว่าแฟนคลับไรอัลนะคะจะใจเย็นลงเหมือนที่น้องบอกเนาะว่าให้ใจเย็นๆมันคือการแข่งขันมองว่าให้เป็นโชว์ก็พอ เพราะว่าคนที่ไรอัลร้องด้วยแล้วคนที่วิจารณ์และตัดสินไรอัลเนี่ยก็ต่างเป็นครูบาอาจารย์ที่ไรอัลเขาเคารพและนับถือนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ